ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม BrightToTech เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็แนะนำโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะกำลังหาอยู่ในช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่นะครับ Vivobook 14 S413 นะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดที่ Asus ได้ทำการอัปเกรดสเปคเพิ่มเติมมานะครับ ตัวนี้นะครับออกมาสำหรับตอบโจทย์นะครับ คนที่กำลังหาโน้ตบุ๊กสำหรับใช้ทำงาน หรือว่ารวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งได้ refresh อัปเกรดสเปคมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เจ้า Vivobook S413 ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Intel Core i Gen 11 แล้วนะครับ ตัวล่าสุดเลยครับ รวมไปถึงยังมาพร้อมกับชิปกราฟิกตัวใหม่นะครับ จากทาง Intel ที่เขาเคลมมาว่าตัวนี้เร็วแรงขึ้นมากพอสมควรนะครับกับตัว Iris Xe นะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นยังไงมีฟังก์ชันสเปคอะไรบ้าง รวมไปถึงมันเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อย่างแรกเรามาพูดในเรื่องของตัวสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ 3 โมเดลด้วยกันหลักๆนะครับ คือมีตัว Core i3 Core i5 Core i7 นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่เป็นตัว Core i5 ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ย ราคาจะอยู่เพียงแค่ 22,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้ทำงานต่างๆนะครับ รวมไปถึงพ่อแม่ที่อยากซื้อให้นักเรียนนักศึกษาไปใช้เรียนเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะสมเลยเพราะว่าราคามันไม่แรงมากนะครับ แล้วตัวโมเดล Core i5 ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ สเปคตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับตัว Intel Core i5 1135 G7 นะครับ G7 เนี่ยก็คือเป็นตัวชิปกราฟิกตัวใหม่ของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้นะครับตัวแรมมา8 GB ด้วยกันนะครับ เป็นแบบ DDR4 นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีข้อพิจารณานิดนึงครับ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการฝังชิปแรมลงไปบนบอร์ดเลยนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว Core i5 นะ เพราะว่าได้แรม8 GB แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุ่น Core i3 ที่รองลงมาเนี่ย ตัวนั้นจะได้แค่แรม4 GB ซึ่งไม่น่าพอต่อการใช้งานปัจจุบันแล้วนะครับ ต่อมานะครับในปี 2020 นี้แล้วโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็ให้ตัว storage มาเป็นแบบ SSD PCIe แล้วนะครับ ตัวนี้ให้มาความจุอยู่ที่ 512 GB นะครับผม ก็ถือว่าดีนะที่อัปเกรดเป็น SSD กันหมดแล้วนะ ไม่ได้ให้เป็นแบบ hard disk drive ปกติแล้วนะ มาพร้อมกับ CPU นะครับที่เป็นตัว Intel Iris Xe ตัวใหม่นะครับในซีรีส์ G7 นั่นเองนะครับ ต่อมาสิ่งที่ทุกคนจะเห็นอย่างแรกสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับ ทั้งที่โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กไซส์เท่ากับโน้ตบุ๊ก 13 นิ้วปกติเลยนะครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยีตัว Nano Edge ของ Asus นะครับที่สังเกตว่าขอบจอทั้งซ้ายขวาเนี่ยจะมีความบางมากๆเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอใช้ panel เป็น IPS นะครับ ก็ดีมากๆเลยเพราะว่าทำให้สบายตาขึ้นมากๆ แล้วก็สีก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าตัวหน้าจอที่ใช้ panel TN ปกตินะครับ มาพร้อมกับความละเอียดที่เป็น Full HD นะครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวหน้าจอตรงนี้นะครับนี่ผมสามารถเอานิ้วมาแตะบนหน้าจอได้อย่างสบายใจ เพราะว่าตัวนี้นะครับตัว panel หน้าจอนะครับตัวนี้เขาทำการเคลือบผิวแบบ anti-glare มานะครับ ก็ทำการลดรอยนิ้วมือแล้วก็ลดแสงสะท้อนในหน้าจอทำให้เราสามารถเอาไปใช้นอกสถานที่ได้ สบายๆนะครับ ก็จะไม่เกิดเงานะครับสะท้อนจากตัวจอของเรานั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับเป็นปี 2020 แล้วโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็รองรับเทคโนโลยีการใช้ Wi-Fi 6 แล้วนะครับ ที่อยู่ในมาตรฐาน 802.11 AX นั่นเองนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ถึงราคาจะย่อมเยาแล้วก็สเปคโอเคขนาดนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยตัวนี้เรียกได้ว่าซื้อไปครบจบในทีเดียวเลยก็คือ ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows 10 นะครับในตัวนะครับติดมาให้กับโน้ตบุ๊กเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ทำการ pre-install หรือว่า built-in ตัว Microsoft Office Home and Student นะครับมาให้เลยฟรีๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังคงใช้อยู่บนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อยู่นะครับเท่ากับโน้ตบุ๊กตัวนี้คุณซื้อไปเนี่ยคุณสามารถใช้ Word Excel PowerPoint ได้ฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องไปทำการซื้อ Office แยกอีกต่อไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะหลายๆคนซื้อโน้ตบุ๊กไปจะทำงานต้องมานั่งหา Microsoft Office ลงในหรือบางคนก็หาของเถื่อนลงซึ่งมันไม่ดีเลยมันเป็นของผิดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้แถมมาฟรีติดกับเครื่องเลยนะครับเหมาะสำหรับนักศึกษามากๆเลยนะครับและที่สำคัญในเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมป์นะครับก็ที่ผมได้พูดมาทั้งหมดอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ในราคา 22,990 บาทนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาโฟกัสในส่วนของตัวจุดเด่นที่น่าสนใจของโน้ตบุ๊กตัวนี้กันบ้าง เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับก็คือออกแบบมาสำหรับคนที่เอาไปทำงานแล้วก็เอาไปใช้เรียนอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เอาไว้สำหรับพกพาไปทำงานข้างนอกได้สะดวกนะครับแล้วรวมไปถึงตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของตัวความบางเบาของตัวเครื่องนะครับสังเกตว่าตัวเครื่องมีความบางเบามากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยจะซื้อหาโน้ตบุ๊กเนี่ยก็อาจจะยังคงเลือกไม่ถูกนะไม่เหมาะกับการใช้งานของตัวเองต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณซื้อโน้ตบุ๊กไปทำไมนะครับสำหรับน้องๆที่หาโน้ตบุ๊กไปใช้งานหรือว่าพ่อแม่กำลังหาโน้ตบุ๊กให้ลูกๆใช้งานนะครับไปเรียนมหาลัยเนี่ยผมแนะนำที่เป็นโน้ตบุ๊กสำหรับทำงานที่มีความบางเบาแบบนี้เน้นในการทำงานเอกสารหรือการทำงานในการเรียนต่างๆนะครับก็ตัวนี้เพียงพอแล้วนะครับถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำโน้ตบุ๊ก gaming สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เอาไปใช้เรียนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยยังไงก็ต้องมีน้ำหนักที่มากกว่าแน่นอนนะครับรวมถึงแบตเตอรี่นะครับที่มีชั่วโมงในการใช้งานน้อยนะครับซึ่งมันไม่เหมาะกับการนำไปใช้เรียนในมหาลัยหรือเรียนโรงเรียนต่างๆเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็ทำให้ไม่ได้พกโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นไปเรียนนะครับแล้วก็ไม่มีโน้ตบุ๊กในการใช้งานนั่นเองเพราะว่าโน้ตบุ๊กประเภทนั้นก็ค่อนข้างที่มี performance สูงก็จริงแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการพกพาออกไปใช้งานข้างนอกเพราะมันหนักนะครับแรกๆก็ไหวนะครับหลังๆก็แบกโน้ตบุ๊กไม่ไหวกันแล้วนะครับผมก็แนะนำให้แยกไปเลยถ้าเกิดว่าหาโน้ตบุ๊กพกพาไปใช้งานเนี่ยแบบนี้บางเบาแบบนี้นะครับใช้งานในการทำเอกสารหรือว่าการทำงานต่างๆเข้าเว็บอะไรก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเล่นเกมจริงจังเนี่ยแนะนำให้ซื้อ PC แยกเล่นอยู่ที่บ้านจะดีกว่านะครับแต่โน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะมันก็ตอบโจทย์การใช้งานแต่ละคนนะถ้าเกิดว่าคนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กไปเล่นเกมจริงจังอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นก็เหมาะสมแต่ก็ต้องยอมแบกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากันหน่อยนะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมโน้ตบุ๊กตัวนี้ถึงตอบโจทย์ในการทำงานในยุคปัจจุบันนะครับช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังหาโน้ตบุ๊กทำงานอยู่แน่นอนรวมถึงนักเรียนนักศึกษานะครับในการเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับความบางเบามากๆนะครับตัวนี้มีความบางอยู่ที่ 17.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.4 โลเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้หนักเลยนะมีความบางเบาพกสบายแน่นอนนะครับแล้วได้หน้าจอ 14 นิ้วนะครับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาครับในขนาดโน้ตบุ๊กที่ 13 นิ้วเท่าเดิมนะครับใส่กระเป๋าได้สบายๆแน่นอนนะครับรวมถึงโน้ตบุ๊กตัวนี้ยังมี battery life ที่ดีด้วยนะครับเท่าที่ผมได้ทำการใช้งานโน้ตบุ๊กตัวนี้มานะครับแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานนะครับประมาณ 10 ชั่วโมงเลยนะถ้าเกิดว่าใช้งานปกติทั่วไปนะครับถ้าใช้งาน advance หนักๆจริงๆเนี่ยก็ 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะแล้วตัวนี้ก็เป็นผลพลอยได้มาจากตัวชิปเซตที่เป็น Core i Gen 11 ตัวใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการพลังงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่ผมได้บอกไปว่าตัวนี้มันแถมตัว Microsoft Office ฟรีมาให้นะครับก็ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับมันทำให้ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆถึงเราจะเห็นโน้ตบุ๊กตัวนี้บางเบาแบบนี้นะแต่เรื่องของการระบายความร้อนก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อนนะครับขนาดใหญ่มากๆ1ตัวแล้วก็ heat pipe ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็เท่าที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยโน้ตบุ๊กตัวนี้ค่อนข้างที่จะระบายความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแต่อย่างใดนะครับ CPU ตัวนี้เพียงพอต่อการใช้ทำงานแน่นอนครับรวมไปถึงแม้แต่การเล่นเกมออนไลน์เล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็ยังคงสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าชิปกราฟิกค่อนข้างที่จะอัปเกรดขึ้นมามากพอสมควรนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับจุดเด่นที่ผมชอบของโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นการส่วนตัวกันบ้างนะครับอย่างแรกคือโน้ตบุ๊กขนาด 13 นิ้วนะครับที่ได้หน้าจอ 14 นิ้วมาอันนี้อย่างแรกที่ผมชอบเลยแล้วก็หน้าจอเป็น IPS ด้วยนะครับใช้งานได้สบายตามีการเคลือบผิวด้านมาก็สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้สบายๆนะครับไม่สะท้อนแสงสิ่งต่อมาที่ผมชอบก็คือในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้เนี่ยถึงจะราคา 22,990 บาทนะครับแต่ว่าให้ตัวคีย์บอร์ดมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสัมผัสค่อนข้างที่จะดีพิมพ์ง่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึงมี response time ที่ดีมากๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะให้สัมผัสในการพิมพ์ที่ดีนะครับนุ่มสบายมือนะครับและคีย์บอร์ดที่ให้มาในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็น backlit keyboard นะครับก็คือมีแสงไฟ LED นะครับสำหรับทำการส่องแสงเวลาที่เราไปใช้ในงานที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็มีตัวไฟสีขาว LED นะครับให้เราสามารถมองเห็นในที่แสงน้อยได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัวสีสันของตัวโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้เนี่ยสีที่ผมได้มาจะเป็นตัวสี Indie Black นะครับก็เป็นสีดำนะครับก็ถือว่าเป็นสีพื้นฐานนะครับเรียบๆสามารถใช้งานได้สบายๆนะครับแล้วก็จะมีอีก2สีด้วยกันคือสีตัว Hearty Gold นะครับเป็นสีทองแล้วก็ตัว Transparent Silver คือสีเงินนั่นเองนะครับตัววัสดุของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นตัว Polycarbonate หรือว่าพลาสติกนะครับแต่ว่าเนี่ยฝาหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมขึ้นรูปมาครอบตัวฝาหลังเอาไว้นะครับก็ถือว่ากันรอยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ในส่วนของงานประกอบของโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเนียนเรียบนะครับไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันไม่หรูเลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบนะครับในการดีไซน์แล้วก็งานประกอบค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเรามาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆกันบ้างนะครับสำหรับด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพอร์ตตรงนี้เป็นพอร์ต DC in สำหรับทำการชาร์จไฟนะครับซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีตัว fast charge ด้วยนะสามารถชาร์จไวได้นะครับก็อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยเราสามารถชาร์จได้ถึง 60% นะครับใน 49 นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับมาให้เราใช้งานกันนะครับ แล้วต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวพอร์ต USB 3.2 Gen 1 Type A นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB 3.2 Gen 1 Type C นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ต Combo Jack นะสำหรับใช้งานตัวพอร์ต 3.5 มิลสำหรับหูฟังหรือไมค์นั่นเองนะครับ ต่อมาด้านขวาตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต USB 2.0 ปกตินะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว Micro SD card reader นะครับ ให้มาช่องเล็กๆแบบนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED สำหรับแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็การอ่านเขียนของตัว SSD นั่นเองนะครับ ในส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมียางรองกันลื่นมา 4 จุดด้วยกันปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับสำหรับทำการดูดลมเข้าเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตว่าด้านซ้ายขวาตรงนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นลำโพงคู่แต่ว่าก็มีจุดเด่นนิดนึงนะครับ ก็คือได้รับการจูนเสียงนะครับจากทาง Harman Kardon นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่คุณจะได้ไปเมื่อคุณซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ อย่างแรกคือโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับสำหรับทำการจ่ายไฟให้โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์กำลังไฟอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ ก็ขนาดโอเคนะกำลังดีไม่ทะเยอทะยานไปเท่าไหร่นะครับ พกพาได้ง่ายๆเบาๆนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานแล้วก็warranty นะครับ การรับประกันต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมชอบมากๆเลยโน้ตบุ๊กตัว vivo series เนี่ยหลายๆรุ่นแถมมาบ่อยมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวสติกเกอร์ ถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กของคุณมันน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ คุณสามารถทำการเอาสติกเกอร์ที่เขาแถมมาติดด้านหลังแบบสวยๆงามๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นยุคสมัยใหม่นะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ นี่ฝาหลังเรียบๆดำๆแบบนี้นะครับ คุณก็เอานี่สติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แนวๆเนี่ยคุณสามารถเอามาติดได้เลยนะครับ เพราะแถมมาให้ในกล่องเลยนี่แบบนี้ มีลูกเล่นมาให้นะครับ ซึ่งสติกเกอร์ที่แถมมาให้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะ สามารถติดได้ตามใจชอบเลยนะครับ มาสรุปสุดท้ายนะสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัว VivoBook S413 ตัวนี้นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบ แล้วก็อยากจะมาแนะนำก็เลยมาทำรีวิวให้ได้ฟังกันนะครับ โดยส่วนตัวหลังจากที่ได้ใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้มานะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือหน้าจอนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดการพิมพ์สัมผัสต่างๆ รวมถึงขนาดตัวเครื่องที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ได้หน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับ รวมไปถึงความบางเบาแบบนี้ที่คุณสามารถพกไปไหนได้สบายๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ และต่อมานะครับถ้าเกิดว่าใครกังวลในเรื่องของการใช้งานโน้ตบุ๊กตัวนี้คือให้สเปคมาค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆนะครับ กับราคา 22,990 บาทนะครับ คุณได้สเปคไปค่อนข้างจะเพียงพอต่อการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็น CPU Core i5 71 นะครับ ตัวนี้รวมไปถึงกราฟิกนะครับที่รวมมานะครับตัว Iris Xe ตัวนี้นะครับ จากที่ได้ใช้งานมาทดสอบมา performance ถือว่าดีมากๆนะครับ และสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของตัว battery life นะครับ คือ CPU ตัวนี้เป็น gen ใหม่ของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะจัดการพลังงานได้ดีมากๆในแบตเตอรี่ที่ขนาดปกติเดิมที่ใส่มาในโน้ตบุ๊ก Asus อยู่แล้วตัวรุ่น VivoBook นะครับ แต่ว่ายืดอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้แบบ 10 ชั่วโมงสบายๆนะครับ ใช้งานให้ตายแบบหนักๆนะครับก็อยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยาวนานแล้วนะสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ถึงแม้แบตจะหมดนะครับอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ก็ขนาดแบบเล็กกำลังดีไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนักนะครับ แถมคุณซื้อไปทีเดียวก็ได้ครบหมดทั้ง Windows นะครับทั้ง Office นะครับ ก็สเปคตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ Office มีมาให้ Windows มีมาให้นะครับพกพาได้ง่ายๆ มีความบางเบา แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาว อันนี้คือแบบแค่จุดเด่นแค่นี้ก็เพียงพอต่อการตอบโจทย์ในการทำงานของคุณแล้วแน่ๆนะครับและที่สำคัญนะในเรื่องของการรับประกันนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะมีการรับประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปีนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวประกันตัวเครื่องเนี่ยให้มา 2 ปีเลยนะครับและที่สำคัญตัวนี้ก็สามารถส่งเคลมได้ง่ายแล้วครับถ้าเกิดโน้ตบุ๊กของคุณตัวนี้มีปัญหาคุณสามารถทำการส่งเคลมมาผ่าน 7-Eleven ได้เลยนะครับก็เข้าไปในหน้าเว็บนะครับส่งเคลมแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปส่งใน 7-Eleven สาขาที่ใกล้บ้านของคุณนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องที่สะดวกและดีมากๆครับก็สำหรับการรีวิวเจ้า Asus Vivobook S413 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับที่ใช้ CPU Core i Gen 11 ตัวนี้อัปเกรดมาใหม่ล่าสุดก็ขอจบรีวิวไว้คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าคุณสงสัยอะไรโน้ตบุ๊กตัวนี้เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับแล้วเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงกับโน้ตบุ๊กตัวนี้บ้างสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็อยากรู้ว่าคนอื่นคิดเห็นยังไงกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็ตอบโจทย์ในการทำงานอย่างจริงจังนะแล้วก็สามารถตอบโจทย์ในการทำงานได้อย่างสบายๆเลยเหมาะกับแบบคนที่เนี่ยจะหาโน้ตบุ๊กไปใช้เรียนมหาลัยหรือว่าเรียนในโรงเรียนต่างๆนะครับรวมไปถึงพนักงานออฟฟิศที่หาโน้ตบุ๊กสำหรับทำงานเนี่ยแบบทนไม้ทนมือตัวนี้เนี่ยเหมาะสมอย่างแน่นอนแล้วก็บางเบาด้วยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดสเปคเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าในคลิปนี้อธิบายไม่หมดสามารถอ่านในใต้ description ใต้คลิปนี้และถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อเนี่ยกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์วาร์ปสั่งซื้อไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อทำการติดตามช่องผมนะเพราะว่า 90% ของคนที่ดูช่องผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการกดปุ่ม Subscribe ผมก็ขอฝากด้วยนะครับกดปุ่ม Subscribe ผมสักหนึ่งทีเพื่อทำการติดตามนะครับรีวิวดีๆแบบนี้นะครับหรือรวมถึงแนะนำนะครับ gadget ไอทีต่างๆนะครับในช่องของผมนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสเปคราคาการเปิดตัวสินค้าทางด้านไอทีต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมไปทำการกดไลค์กด follow กด see first page Facebook BrightToTech กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ